ตีเกอร์ตันตัดสินใจได้คนเดียวหรือเปล่านี้บอก ขึ้นไปค้ำขึ้นไปค้ำข้างบนเลย
เฮ้ยเสียยางอะดิ
เสียแล้วฮะ นี่ตับเดิม
เดถ้าออกขวาเมื่อไหร่ทางซ้ายยัดกันมันแน่นอนออกเข้า
ขวาไป ขวาไป โอ้โ
ตาย
ซ้าย
หแล้วเป็นทีมเอเขาซากาแล็กซี่ฮะอันนี้
โอ้แบบนี้เข้าซ้ายอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้
แหมช้
อียูมาอีกแล้ว
โห
ช้ำหมดแล้วตอนนี้
ที่อยู่
มาดีจัด
แม่แต่เป็นคาเก้าสิบแปดไงประเด็น
ใช่ครับผมแล้วเข้าหลังด้วยไงถ้าเข้าหัวน็อกดาวน์ก็หมวกสอง
อืม เข้าหลังอะไรคุณอาบ
ใช่ครับ เข้าหลังหนองมน
เฮ้ยไวไวเฮ้ยเราพีพี
นี่ ไง
แล้วจอดมอไซค์ไว้
มอเตอร์ไซค์ยางแตกเหรอ เฮ้ยเสียยางอะดิ
เสียแล้วฮะ นี่ตับเดิม
ชอบใจภูมิใจตัวเองแล้วด้วย
ภูมิใจตับเดิมตับ
เออ
เก่า
คือเอาจริงเลือกได้แทบทุกคนนะ
ใช่ใช่
ยิงหมดเลยทุกคน
ไม่
ใช่
นะครับผม
คือเมื่อกี้
ถ้าตายก็ตายหมดเลยพร้อมกันเหมือนกัน
ตามหมดเลยเออ
เสี่ยวอูคือ
นะครับผม หมูทะ
ซับไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยสูเออสูจิวเป็นเป็นเป็นไอ้นี่นะหมูทะ สำรองสำรอง
ลอง
ใช่ใช่
อยากกิน
หมูทะ
อยากกิน
หมูทะ
กับเธอ
เดี๋ยวตับนี้ไปเกือบไม่ทัน
ยาว
แฟลตตัดมาที่เฟสแคร์แล้วบอกกูตาเอ้ยไทยรู
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
แยกฟาร์มมา
ตาบ
คือคุณตับรู้เหรอ
กูตาเห็นเหรอ
แต่
ตาบเบิกบานนี่ไง
เสียเห็นเหมือนกัน ระยะนี้ได้เปรียบเรียบร้อยของเสีย
เบิกบานไหมเบิกบานไหม
เบิกบานเลย
โอ้แต่เสียเบิกบานกว่าช็อตนี้
เฮ้ย
ต้องเปลี่ยนมุม
ตีเกอร์ตันตัดสินใจได้คนเดียวหรือเปล่านี้บอก ขึ้นไปค้ำขึ้นไปค้ำข้างบนเลย
ภาษาอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษไง
โอ้อังกฤษ
แหม
เป็นแบบ
ที่ไหน
เลยเชื่อ
แปลไทย
แต่ไทยมา
พี่เรียน
เออ
แล้วค่ะโอ้โหหลังแตกในรับแอนโทรปิกทำผมดูแย่นะ
ไหนเนี่ย
พูดถึงแล้ว
ไม่ไม่พี่ทำตัวเอง
อุ้ยแล้วโมโลท็อป
อ้าว อ่ะพี่บูไปบุรีรัมย์
อ่า
ย้ายคีรอสไปดีเอฟเบิลมิโดนโตเฟียไปเปโรนะครับแล้วก็พี่นามแคคเตอร์ไปทีไฟเอ้า
อ้าว
นักพากย์หญิงทั้งคู่ไปทีไฟ
สาวสาวไง
สาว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 เตอสาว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 เตอสาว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 เตอสาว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 เตอ
สาวสาวเตอร์ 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 ตับนี้
แม่ตับธรรมชาติ
ตับธรรมชาติ
ประสานเสียงด้วยนะตรงนี้โอ้โห
เออ
เพลงนี้มันได้ไง
แค่สองเกมนะสำหรับลูก้าลัก
อืม
ทิ้งของซะด้วย
โอ้ทิ้งของไปตามทางเลยเหรอ แม่มีเสียงขำขำขำมาขำมา
ในฮอในฮอขำด้วย
ชอบใจชอบใจ
ชอบใจ
โอ้เสียงแบบนี้คนที่ดูไบเลยนะ
ชอบใจ อ่
เฮ้ย
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เลย
า
หัวเราะไง
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
อุ้ย
อะไร
ผมไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่เกี่ยว
ก็คุณก็
ผมไม่บอก
อุ้ย
คุณชงมาผมก็ได้ยินแบบนี้ไง ไม่ผมชอบ
ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกก่อน
ผมชอบ
โอ้โห
ผมชอบคุณจริงๆเลยการแบบว่าโยนมาแล้วก็แบบปล่อยผมตายกลางทางอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
โอ้แรงแต่ตบปากแรงแรงแค่นี้แรงเอ้าเราไปโดนใครโค้มา
ไอ้เรื่อง โอ้โหสิบเจ็ดยิงทะลุหน้าต่าง
ครับผม